แอนนา เสืองามเอี่ยม พร้อมชิงมง Miss Universe สองพันยี่สิบสอง เวทีระดับโลก แอนนา เสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง พร้อมชิงมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง เตรียมบิน ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของแอนนา เสืองามเอี่ยม เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง กับการเตรียมตัวเพื่อเดินทางชิงมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองนิวออร์ลีนส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตพร้อมก่อนบินเหินฟ้าในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ซึ่งอย่างแรกเลยขอก้าวข้ามทุกดราม่าด้วยกัน ไม่เสพโซเชียล รวมไปถึงเอาตัวเองออกมาจากคอมเมนต์ในเหล่านั้น ชีวิตหลังม่านของแอนนา สู่แสงสว่างบนเวที เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง และเสียงที่อยากสะท้อนให้ดังขึ้น ทางด้านร่างกายและจิตใจพร้อมมาก ลุคต่างๆที่หลายคนรอคอย รับรองไม่มีผิดหวัง ตั้งใจทำภารกิจครั้งนี้ให้เต็มที่เพื่อตัวเองและคนไทย พร้อมทั้งอ้อนแฟนๆนางงามให้ร่วมส่งกำลังใจให้เยอะๆ ในการคว้ามงสามในครั้งนี้อีกด้วย ส่วนในการเปลี่ยนธีมชุดประจำชาตินั้น นางงามคนดังเผยว่าไม่ได้มีการความกังวลใดๆ ตอนนี้ชุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอเปิดตัวให้ได้เห็นกัน นับจากวันแรกที่ตบเท้าเข้าสู่เวทีการเฟ้นหาสาวงามเพียงหนึ่งเดียวแห่งสยามที่จะพิชิตมงกุฎ Power of หรือพลังแห่งความมุ่งมั่น วันนี้แอนนาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอคือผู้ที่คู่ควรกับตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง อย่างไร้ข้อกังขาด้วยความสามารถที่ครบครันรอบด้าน ด้วยความมั่นใจในแบบ Beautifully Confident สาวงามหนึ่งเดียวที่ทรงสวยพลัง สมบูรณ์แบบในทุกองศา ตรงคอนเซปต์หรือก้าวสู่รุ่งอรุณใหม่ไปด้วยกัน พร้อมมุ่งหน้าพิชิตมงกุฎระดับโลกจากเวที Miss Universe ในประจำปีนี้ค่ะ